ของกินเล่น แต่ห้ามกินจริง
อ้าว
เพราะถ้ากินจริงแล้วมันจะอิ่มฮะ
ครับ
พอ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 
โอ้ย
พอ
พอจะเข้าใจ
มึงพอแล้วมึงพอแล้วมึงพอแล้ว
เป็นแฟนกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว บุญพาวาสนาส่งนะฮะไปเจอกันได้ยังไงอะฮะ
เจอกันตอนสมัยเรียน
เอ๊ะทำไมพูดแบบนี้สำเนียงหรือว่ากามค้างอะเนี่ย
อ๋อ เราสองคนเป็นลูกครึ่ง
อ๋อลูกครึ่ง
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ไอ้แลกเปลี่ยนยังไงฮะ
เปลี่ยนของกัน
เปลี่ยนอุปกรณ์การเรียน
ใช่
อ๋อ
เรียนของอะไรคะที่รัก
อ้าว same same ภาษาไทยเรียก69โอเค กัปตัน
ผมดู
มีอะไรกินมั่ง
คือผมอยากเห็นแบบความรักของคุณสองคนมารู้สึกผมปลาบปลื้มใจแทนฮะ
โนพอมแพม
เพราะหนังหน้าคุณไม่น่าได้แบบนี้ คือผมไม่เชื่อ
ไม่ใช่ปัญหาอาที่รัก คือว่า ผมกับแฟนเนี่ย มึงหมุนไปไหนจะรอบโต๊ะแล้วนะเนี่ย ผมกับแฟนแบบ
แฟนไม่เห็นสนิทสนมไม่เห็นกอดลงกอดไหลโอบกันเลยฮะ
ทำให้เขาดูที่รัก
Public public it's a public
ผ้าเบรกอยู่อีกโลนึง
ไม่ใช่ฮะ
เขาว่าอะไร
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกไม่เอาไม่เอาที่รัก
ไม่เป็นไรที่รักไอไม่ถือตัว
นี่ถือตัว
ที่รัก
คะ
จะทานอะไรที่รักสั่ง
ค่ะ
เดี๋ยวกูย้ายไปนั่งตรงนู้น ที่รักจ๋า
เขาไม่ชินหน้าคุณเหรอฮะ
ประเพณีบ้านเขาเป็นแบบนี้
อ๋อเหรอหอมแก้มให้ผมดูเลยได้ไหม
นิดนึงเอา
เอาอะไรเอาอะไร
เอาอะไร เอาอะไร
เริ่มชัดขึ้นทุกทีแล้ว
คุณผู้หญิงครับ อยากได้กระเป๋าสักใบไหมฮะ
เห็นที่รักบ่นอยู่ว่าอยากได้กระเป๋า
เอางี้คุณผู้หญิงในเมื่อคุณผู้หญิงอยากได้ ผมว่าให้แฟนคุณเสียสละเต้นเพื่อแลกกระเป๋าด้วยฮะ
ที่รักคะเต้นให้หนูหน่อย
หอมแก้มก่อน
อ่ะกูไม่อยากได้แล้วกูไม่อยากได้แล้ว